อุทยานแห่งชาติภูกระดึง อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งที่ 2 ของประเทศไทยเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2505 นะครับ โดยมีที่ราบบนภูเขาภูกระดึงประมาณ 37,500 ไร่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ คือหนึ่งเลยก็คือผานกแอ่นนะครับ อยู่ห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ และห่างจากหลังแป 2.5 กิโล ผานกแอ่นนี้เป็นลานหินเล็กๆ มีสนขึ้นโดดเด่นริมหน้าผานะครับ ต้นหนึ่งเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่งดงามที่สุดในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ จุดที่ 2 ก็คือผาหล่มสักนะครับ บริเวณผาหล่มสักนี้มองเห็นวิวทิวทัศน์ของเทือกเขาสลับซับซ้อนในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมักจะไปชมพระอาทิตย์ตก และจะเห็นพระอาทิตย์ตกได้อย่างชัดเจนและงดงามที่สุดนะครับ บนอุทยานแห่งชาติภูกระดึง